กลับมาต่อกันนะครับผมนะ ห่างหายกันไปนานกับ Solar Ball Thailand และตอนนี้ทุกคนอยู่กันในช่อง Super Gamer กับ Reaction ศึกประชันดาวเคราะห์ X ตอนที่2ถึง3นั่นแหละ เพราะงั้นเรามาดูกัน ผมหายไปดูตอนปฏิวัติดวงจันทร์มา ตอนนี้กลับมาแล้ว ตอนที่แล้วเนี่ยค่อนข้างลืม เหมือนแกนิมิดกับดาวเคราะห์ X เขาจะแข่งกันใช่ไหมไม่ใช่แกนิมิดดวงจันทร์ทั้งหมดในระบบสุริยะเลยเอาละไป
ตอนที่แล้ว ดาวพฤหัสถูกขับไล่ออกจากระบบสุริยะ และถูกเข้าแทนที่โดยดาวเคราะห์ X การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำไปสู่หายนะของระบบสุริยะ
ใช่ แถบดาวเคราะห์น้อยไม่เสถียร
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเหล่าดวงจันทร์ที่ต้องประชันกับดาวเคราะห์ X ใน 3 เกม เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาปกติ
อันนี้ผมบอกตรงนะผมเชียร์ดาวเคราะห์ X ฉันเชียร์นายเพื่อน เย้ โอ้
กังวลเหรอ
ฉัน
กังวลเหรอ
ไม่อะและนาย
ไม่
ฉันตื่นเต้นมากเลยพวกดวงจันทร์จะได้เจียมตัวบ้างในทางที่แกเลือก
มาก ตื่นเต้น พวกดวงจันทร์จะได้หัดเทียมตัว
นอกจากแก แกมี
นั่นเหมือนคำเดียวกับโลกพูดเลย
ใจเย็น เขากำลังปัดหัวนาย
ใช่ ตั้งสมาธิที่เป้าหมาย เราต้องชนะการแข่งนี้
ดูป้า ไททัน
ใช่ เธอพูดถูก
โอเค
โอเค จริงจังแล้วนะ
หายใจเข้าลึกๆหน่อย
ฟังให้ดี ดวงจันทร์ของระบบสุริยะ คราวก่อนเรารวมตัวกันก็เพื่อทำในสิ่งที่พวกนายไม่เชื่อมัน เราพาพวกนายไปเจออันตราย และสุดท้ายเราก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้สักอย่าง ฉันไม่รู้ว่าฉันยังเป็นผู้นำได้อีกไหม แต่มีหนึ่งอย่างที่ฉันรู้ดี ชะตากรรมของระบบสุริยะอยู่ในมือของเรา
อยู่ในมือของเราเออ
และคราวนี้ เราจะทำให้มันไม่เหมือนเดิม
ไม่มีมือสักหน่อย
ทุกดาวเข้าประจำตำแหน่งของตัวเอง และบอกกับพวกดาวเคราะห์ว่าดวงจันทร์เราเป็นยังไง
ชะตากรรมของระบบสุริยะอยู่ในมือของพวกเรา
<laughs> ไม่มีมือ
ยิ่งใหญ่มากใช่ไหมล่ะ
ไม่ แต่เหมือนมีใครบางคนบอกฉันว่าเราไม่มีมือกันนะ
อ๋อ
ฮ่าฮ่าฟังดูโคตรเลย
ผมจำได้แล้วไอตอน
การแข่งขันจะเริ่มใน
ถ้าจำไม่ผิด โอ้ยความเร็ว
2 1 ไป
แข่งวิ่งแข่งวิ่งไม่ได้ดิแข่งความเร็วจะเรียกว่าวิ่งดีไหม
ทำไมดาวเคราะห์ X ถึงมาช้าจัง
ฉันก็ไม่รู้ หรือว่าเขาทำให้เราเหมือนกระต่ายกับเต่าอวกาศงั้นเหรอ
ผมว่าลูน่าพูดถูก
หรือว่าเขาช้าเพราะว่าเขาตัวใหญ่อะ
ไม่น่าใช่
อวกาศไม่ได้เป็นแบบนั้นไททันขนาดของวัตถุไม่ได้มีผลกับความเร็วในการเคลื่อนที่นะ
ไม่น่าเกี่ยว ดาวพฤหัสยังเร็วกว่าดาวเสาร์เลย เออเฮ้ย
เดี๋ยวทำไมพวกเราถึงหยุดล่ะ
แรงโน้มถ่วง
กะไว้แล้ว
โอ้โหพี่เล็ดโกงนี่หว่า Planet
เขาใช้แรงโน้มถ่วงของเขาที่มีอยู่มากรั้งเราไว้
X
ต่อให้ดวงจันทร์ทั้งหมดรวมกัน มันก็ยังเทียบไม่ได้กับดาวเคราะห์ยักษ์ดวงหนึ่งเลย
ไม่ได้ครึ่งไม่ได้เสี้ยวเลย
โอ้อย่าบอกนะว่าแกรับมือกับการดึงของแรงโน้มถ่วงแค่นี้ไม่ได้
นี่เรียกว่าแค่เหรอ
ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดเหลือแก
เออไปเถอะ X
ฉันคาดหวังกับแกมากนะ
ยังไงเรา ก็จะ โค่นแก
อยากรู้จริงๆเลย ต่อให้ไม่มีแรงโน้มถ่วงของฉัน แกจะเร็วกว่าฉันเหรอลองเดาสิ ว่าฉันใช้เวลาเคลื่อนที่ไปมา โดยไม่มีแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์
โอ้โหดวงจันทร์
และนึกภาพดูสิ
ดวงจันทร์สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง
โอ้โหเหวี่ยง มันเหวี่ยงไปข้างหลังโอ้โห ที่ก็โกงเกิน
โอเค
ชนะไปเลยเหอะ
มากแต่ฉันต้องชนะการแข่งนี้ เจอกัน
เร็วเข้าดวงจันทร์มันยังไม่จบสักหน่อย
ไป
อะไรอีกอะ
ใจเย็นไว้
ดี
เรามาคิดกันก่อน
โอเค โอ้ฉันภูมิใจในตัวนายนะที่ยังใจเย็นอยู่ได้
เออ ให้มันสถานการณ์แบบนี้
เข้าใจอยู่ว่า
หา
ผมว่าหลายคนไม่น่า
อย่างน้อยพลังแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ X มันเบาบางลงพอเขาไกลจากเรานะ
เดี๋ยวแบบนั้นคือเขาใช้พลังของเขาดึงตัวเองให้ใกล้เรา
อ๋อเขาใช้พลังของเขา
และผ่อนเราลงพอเขาดูดเรา ตอนนี้เราทิ้งท้ายเขาอยู่
ดึงเราเข้าไปแล้วในขณะเดียวกัน
เราใช้แรงโน้มถ่วงของเขาดูดเราเข้าไปได้นะ
เขา
เป็นความคิดที่ดีนะพวกแต่ฉันอยากรู้ว่าเราชนะได้หรือเปล่าอ่ะ
ในขณะเดียวกันคือเขาใช้ แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ดึงเขาเข้าไปแล้วเขาก็ใช้แรงโน้ม
ทิ้งระยะไปเรื่อยๆเลย
เราก็อย่าไปกันหมด
ถ่วงของเขาดึงดวงจันทร์ถอยหลัง
เขาแค่ดาวดวงเดียวพอ
ดวงจันทร์สุดเร็ว
แล้วพอเขา
ดวงจันทร์ที่เร็วที่สุด
เข้ามาถึงเขาก็ใช้แรงโน้มถ่วงเขาผลักตัวเองออกแล้วผลักดวงจันทร์ไปข้างหลัง
ฉันอยากให้ดวงจันทร์ชนะจัง
เข้าใจไหมทุกคนเข้าใจไหม
ไม่มีทางไอ้จืด
ไอ้จืด
ดาวเคราะห์ X ไม่ได้ครึ่งทางแล้วนายไม่เข้าไปได้แน่
เหมือนดาวศุกร์เชียร์ดาวเคราะห์เอ็กซ์ฮะ
นี่อย่าดูถูกดวงจันทร์เราไปนะ
ใช่ เดี๋ยวพวกเขาก็หาทางได้ ใช่ไหมเนปจูน เดี๋ยวฉันกลับมานะ
โอเค
ไงยูเรนัส นี่มันตื่นเต้นนะว่าแม่
ฉันไม่อยากจะคุยกับนายเนปจูน และฉันชื่อเคลัสแล้ว
เฮน่าจอยหน่อย มีส่วนร่วมหน่อยก็ยังดีนะ
จอ เนปจูนมันแบบเป็นรูปร่าง
นายอาจจะสนุก แต่ฉันไม่สนุกเลยพวก
ผมว่านี่สนุกนะเพราะมัน
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ไม่เปลี่ยนอะไรของ
โอ้ถ้าที่ดาวเคราะห์อยู่ นายก็น่าจะรู้ว่าวงโคจรเรามันห่วยมาก ไม่มีใครจำฉันได้ด้วยซ้ำ นายเอาแต่ทำตัวบ้าๆบอๆเพราะโดดเดี่ยวมากๆ ถ้าเอ็กซ์ชนะ ฉันจะมาเป็นดาวเสาร์ได้ และนายอาจจะฉลาดขึ้นมาสักนิดนึงก็ได้
อืม ใช่ ฟังดูเจ๋งดีนะ แต่มันแย่สำหรับดาวอื่นอ่ะ
แล้วดวงจันทร์อื่นทำอะไรให้ฉันบ้างหัวเราะชื่อฉันเหรอ
เข้าใจแจ่มแจ้งแล้ว แก้แค้นสินะ
แก้แค้น
ฮะ ฮะ ไม่
ไม่แต่เขาไม่ได้พูด
ฉันไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลย
แก้แค้นมันเชยแล้ว ถ้านายเบื่อแล้ว มาหาเราได้เลย โอเคนะเพื่อน
ขอเนปจูนบางทีก็มีความจำดีอยู่นี่หว่า
บอกชื่อ บอกดาวที่หมุนความเร็วการหมุน
โอเค
และไป เอนเซลาดัส ดาวเสาร์ 12.6 กิโลเมตรต่อวินาที
เอเซลาดัส
เดโอนี่ดาวเสาร์
เดี๋ยวดิ
10 กิโลเมตรต่อวินาที
ดาวเสาร์
ลูน่าโลกฉันเร็วกว่า 1 กิโลเมตรต่อวินาที
ลูน่าโลก 1 กิโลเมตรต่อวินาที
ช้านะถ้าเทียบกับ
ไม่ทันแล้วไปเร็วเร็วเร็ว
เพราะว่ามันช้า โอ้โหโคตร hyper ไททาเนีย
ไททาเนียยูเรนัส 3.6 กิโลเมตรต่อวินาที
ยูเรนัส 3.6 กิโลเมตรต่อวินาทีไททันดาวเสาร์ 5.6 กิโลเมตรต่อวินาที
ไททันดาวเสาร์ 5.6 กิโลเมตรต่อวินาที
คาลิสโต
คาลิสโตดาวพฤหัส
ดาวพฤหัส 8.2 กิโลเมตรต่อวินาที
8.2 โคตรโคตรช้าเลย
จริงจังคาลิสโต
อะไร นี่ฉันพูดเร็วที่สุดแล้วนะ
พูดเร็วสุด
ไอโอดาวพฤหัส 17.3 กิโลเมตรต่อวินาที
ไอโอเออ โอ้ย เอาไปไอโอ
โอเค ไอโอเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
สวยโอเคไอโอมีโอกาสตามทัน
เรายังเหลือดวงจันทร์อีร้อยกว่าดวงออกไป
ผม ตั้งแต่ตอนยุคปฏิวัติดวงจันทร์แล้วผมรู้สึกว่าไอโอเขาเร็ว
เราต้องมีแผนที่ดี ถ้าเราอยากจะชนะดาวเคราะห์ X ในการแข่งนี้
แล้วไททันเท่าไหร่อ่ะ
แกนีมีด
โอเค เอาแผนนี้เป็นไง
น่าจะบอกให้ครบทุกดวง
อะไรที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วในอวกาศ
ฉันรู้แรงดึงดูดของแรงโน้มถ่วง
ไอโอ
ใช่ แล้ว
ระยะรอบการหมุนเหรอ
ใช่แล้ว ถ้าคิดตามตรรกะนั้น ดวงจันทร์ที่เร็วที่สุดจะใกล้กับ
ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสสุด
ฉันว่าฉันรู้ใครทำได้
ดวงจันทร์โอ้ ดวงจันทร์
เมทิส ไงยูโรปาเรื่องจริงใช่ไหมที่เขาว่าเธอน่ะ เป็นดวงจันทร์ที่เร็วที่สุด อาจจะ ฉันก็ไม่รู้ ช่วยบอกชื่อเธอกับทุกคนหน่อย ดาวที่เธอหมุนรอบและความเร็วในการหมุน โอเค เมทิส ดาวพฤหัส 31 กิโลเมตรต่อวินาที
โอ้โห 31
ว้าวเร็ว
ว้าว
เธอทำได้ไงเนี่ย
มากเลยนะเนี่ย เธอทำได้ยังไงอะ30 กิโลเมตรเชียวนะ
31 กิโลเมตรเชียว
แล้วคิดว่าเธอทำได้ไหม เธออาจจะต้องไปให้เร็วกว่านั้นอีกนะ
ฉันเหรอ แต่ฉัน
คือดาวเดียวที่สามารถช่วยระบบสุริยะได้แล้ว
โอ้โห
เร็วเข้าเมทิส
เมทิส ความหวังหมู่บ้าน
ฉันทำเอง
ไม่ใช่หมู่บ้านแล้วนะ
ดาวก่อฉัน
ความหวังระบบสุริยะ ทำไมไปมาผมเริ่มเชียร์ดวงจันทร์วะ
หมุนรอบตัวพวกเราเพื่อทำความเร็ว หมุนให้ใกล้สุดเท่าที่ทำได้ จากนั้น
ไล่ตามดาวเคราะห์ X และใช้แรงโน้มถ่วงของเขาเพื่อดึงเราเข้าไป รับทราบ
เราเชื่อในตัวเธอนะ
แค่ดวงจันทร์ดวงเดียวก็
เอาไปเลย
พอ
ตอนนี้แหละ
โอ้ยโอ้โหโคตรแล้ว
ฉัน ต้อง ทำได้
ทำได้
เพื่อนดูนั่น ดวงจันทร์ไล่ตามดาวเคราะห์
โอ้โห
X อะไรนะ ไม่มีทาง
ไหนไหน
ได้ แล้ว
เออเอาแรงโน้มถ่วงมันดึงเข้าไป
เดี๋ยว อะไรกัน
อีกถึงกับองงง
เฮ้ยเอ็กซ์ไม่ว่านะจะขอใช้แรงโน้มถ่วงของนายหน่อย
เออ
อะไรนะ นี่ อะไรของแกหยุดนะนี่
ทำแบบนี้มันทำให้เร็วขึ้นใช่ไหม โอ้โห
ไม่นะไม่มีทาง
แต่โอ้นั่นไงว่าแล้วแรงโน้มถ่วง
ฉัน ต้อง ทำได้
ทำได้ เฮ้ยชนะ
ฉันชนะ
โอเคโอเคเราข้ามมานี่กันดีกว่า แพตติออนโอเค ช่วยสนับสนุนแพตติออนด้วยบาย
ดวงจันทร์ชนะ
พวกเขาทำได้ พวกเขาทำได้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
เออ
อย่าเพิ่งดีใจไป นี่เป็นเพียงหนึ่งในสามเกมแรกเท่านั้น
เออ
ดวงจันทร์อาจจะนำไปได้แต่ยังเหลืออีกสองเกมที่ต้องแข่ง ทุกฝ่าย พักได้ เราชนะ
ดวงจันทร์ดวงจันทร์
ดวงจันทร์
ดูแพลเน็ตเอ็กน่าดูชิลมาก
โอเคไหมแกนิมิด
ดวงอาทิตย์พูดถูก มันยังเร็วไปที่จะดีใจ
อุ้ย โอ้ยจบต่อไป นะครับผม ศึกประชันดาวเคราะห์ X ตอนที่3
เกมถัดไปเท่านั้น เพื่อเป้าหมายของ
ไอโอ
ไงยูเรนัสนั่นมันเจ๋งมากเลยใช่ไหม
ฉันบอกนายว่าฉันชื่อเคลัส
เคลัส
สุดท้ายนั่นไหม
เคลัส
ดวงจันทร์กลับมาแซงได้ในวินาทีสุดท้ายพอดี โอ้โคตรเท่
X เฮ้ย X ฉันเสียใจด้วยนะเพื่อน นายอุตส่าห์แข่งดีๆ แต่พวกนั้นดันโกงยันวินาทีสุดท้ายเลย
พี่ก็ไปใช้แรงโน้มถ่วงดึงเขาก่อนนะเอ็ก
ยังไงก็เถอะฉันสนุกมาก
เฮ้ยแต่ชอบเลยฉันชิลจะตาย
ดวงจันทร์มันเจ้าเล่ห์
ขอบใจจะจำไว้เคลัส
เคลัส
เคลัส เคลัส เมทิส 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 เมทิส
ที่เร็วที่สุดในหมู่เรา
เมทิส
และใครเอาชนะดาวเคราะห์ X ในการแข่งขันวิ่งวนในระบบสุริยะ
เมทิส
แล้วใครคือชาวโลกที่ได้มาในอวกาศ
อืม
หมายถึงอะไร
หมายถึงอะไรอะ
ไม่ดูอะไร
มันเกี่ยวกัน
มันเกี่ยวกันด้วยเหรอ
ดีมากนายรู้ไหมว่าเรากำลังทำอะไรกันน่ะ ฉันไม่รู้ แต่คำตอบคือยูริกาการิ
อยู่ที่กับการินนะ
ดาวทุกดวง
โอเคพวก ตาต่อไปกำลังจะเริ่มแล้ว ไปกันเร็ว
หน้าดวงอาทิตย์ โอ้เพลเน็ตเอ็กซ์ดูชิลมากเลย
หวังว่าคราวนี้จะไม่ใช่อะไรที่พิสดารนะ
ได้เวลาเริ่มการแข่งขันครั้งที่สองแล้ว และการแข่งขันนั้นก็คือ
โว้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 
เกร็ดความรู้
เว้ยโซลาการ์ด
เดี๋ยวนะ
เกล็ดความรู้เหรอ เฮ้ย เราชนะได้นะ
ใช่ นี่เรา
ผมเห็นในร้านค้าอยู่โซลาการ์ด
กันสู้กับ
เอ้ยแต่ดาวเคราะห์เขาไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะนี่
สุริยะอีก ใช่ไหม
แต่เขารู้จักกันนี้
นี่ใช่ดาวที่ผมคิดไหม
ถูกต้องแล้วโปรเทียส ฉันชื่อ X ยินดีที่ได้พบดวงจันทร์ที่ใหญ่ลำดับสองของ
นั่นแหละที่ผมกังวล ที่
เขารู้จักผมด้วย
จำได้ไหมตอนแรกๆเขาบอกว่าเขาเห็นและได้ยินทุกอย่าง
เดี๋ยวก็รู้
ตลอด
ฉัน
พันล้านปี
มีเรื่องให้ตะลึงอีกเพียบ
เฮ้ย
อะไรโอ้ไททัน
ทั้งคู่โอเคไหม
ใช่ คือไม่มีอะไร
พวกเราแค่คิดมากกันไปเองนะ
งั้นเหรอ
จะไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่แล้ว อย่าเลวไหลสิ
เราควรบอกพวกเขาไหม เผื่อไว้น่ะ
เดี๋ยวพวกเขากังวล มาเร็ว เราเป็นผู้นำของกลุ่ม เราควรจะเข้มแข็งและแค่นั้นก็พอ
เออเข้มแข็ง
ฉันจะเริ่มสุ่ม solar card ออกมาหนึ่งใบแล้วก็อ่านคุณสมบัติ หากทีมไหนรู้กดปุ่มดาวเคราะห์น้อยและตอบได้เลย
อืม
ถ้ารู้ชื่อได้ 10 คะแนน และพิเศษ 5 คะแนนหากรู้ขนาดด้วย ทีมไหนทำได้ 50 คะแนนก่อนทีมนั้นชนะ ทุกดาวพร้อมไหม
พร้อม เราพร้อมแล้ว
เริ่มการแข่งขันได้ ดาวเคราะห์แคระใดเอ่ยที่อยู่ติดกับแถบไคเปอร์ มีลักษณะในการหมุนต่อเนื่อง 4 ชั่วโมง
โอเคผมจะลองด้วยแล้วกัน
และดูทรงยาวเหมือนกับไข่ไก่โอ้มีวงแหวนด้วย
ไข่ไก่อะดาวเคราะห์แคระเหรอ
วงแหวนเหรอ ฉันไม่รู้
เดี๋ยวฉันไม่เข้าใจอ่ะอะไรนะนั่นอ่ะ
ดาวเคราะห์แคระผมรู้จักแค่พลูโต แครอน
ยูริกาการินหรือเปล่า
เดี๋ยวฉันรู้จักเขา
แล้วก็
เขาชื่อ
เออ
ดาวเคราะห์แคระชื่อเฮาเมอามีขนาดโดยรอบที่
แล้วก็มาคี เฮามีอา
816 กิโลเมตร
ถูกต้อง ดาวเคราะห์ X ได้ 15 คะแนน เขารู้คำตอบเหรอ
มันเป็นแบบนั้นได้ยังไงอะ
คำถามต่อไปแอมเทพแห่งเวหา
เทพแห่ง
แตกต่างจากทุกดาวเคราะห์ มีชื่อตามตำนานกรีกความหมายเหมือนเคลัส
อ้าวยูเรนัสไงเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลย
กำเนิดวิลเลียมเฮอร์เชลในปี 1781
แค่เด็กๆรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนตั้งชื่อให้
เค ยากจังเลยแฮะ
เดี๋ยวก็ดาวเคราะห์เราไงยูเรนัส
กดปุ่มมาเนี่ย
กดปุ่มเลย รีบกดเร็วเข้า
เออนั่นไงจบ
นั่นคือเทพกรีกยูเรนัสขนาดอยู่ที่ 25,362 กิโลเมตร
เทพกรีกยูเรนัสเส้นผ่านศูนย์กลาง 2,000ไม่ใช่2,000 สิ 20,000
ถูกต้อง ว้าว เจ๋งมาก X ได้อีก 15 คะแนน ตอนนี้ก็มี 30 คะแนน
เขาเอาเส้นผ่านศูนย์กลางนะไม่ใช่เส้นรอบวงนะครับ
การ์ดใบต่อไป แอะแฮมนี่คือชื่อที่เผ่าโบราณอินคาตั้งให้กับเทพแห่งดวงอาทิตย์
ก็ดวงอาทิตย์ไงพี่เขาเลยอ่ะ
เขายังเชื่อกันว่าเขาคือบิดา อินคาคนแรกมันโกคาปัก
น่าจะตอบได้แล้วอ่ะ เออ ดูน่ะ
ชื่อนั้นคืออินติ เทพดวงอาทิตย์อินติ
ถูกต้อง แล้วฉันมีขนาดเท่าไหร่ล่ะลูน่า
สัก
สัก600,000 กิโลเมตรละมั้งนะ
694,700
ตอบผิด นั่นมันใหญ่เกินไปแล้ว
700,000
โอ้เถอะน่าใครจะไปรู้ขนาดวัตถุอวกาศทั้งหมดให้นายกันน่ะ
เออใช่มันใหญ่ เท่าที่ผมรู้มันแค่นั้นแหละ
ขนาดของนายคือ 696,340
ก็อย่างน้อยก็ได้สองหลักกับ 690,000
ต้อง ดวงจันทร์ได้ 10 คะแนน และดาวเคราะห์ X ได้ไป 5 รวมกันแล้วได้ 35 แต้ม X นำดวงจันทร์ไปได้ไกลเพราะเขาตอบเพียงค ตอบเดียว
ว้าวเขาตอบทั้งหมดนั่นได้ยังไง
ดวงจันทร์รวมตัว เราต้องเร็วกว่านี้ เราพลาดกันเพราะเราลังเลที่จะไปกดปุ่มตรงนั้น เราต้องมีดวงจันทร์ที่ดูเรื่องระบบสุริยะอยู่ใกล้ๆปุ่มเข้า
แกนิมิดยูโรป้า พวกนายช่วยบอกสิ่งที่พวกเราควรจะรู้ได้ไหม
อ๋อนายช่วยเขาไม่ได้หรอกจริงไหมไททัน
ไม่ใช่พวก ฉันรู้จักพวกนายดี และฉันรู้ว่าพวกนายไม่ได้บอกอะไรพวกเราอีก ถ้าเราอยากชนะเกมนี้นายต้องบอกพวกเรา
ดาวเคราะห์ X แทบจะรู้ทุกอย่างในระบบสุริยะ เขาเห็นและได้ยินทุกอย่างตลอดพันล้านปี
ไม่มีทางเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ก่อนดวงจันทร์ อะไรสำคัญกับพวกนายกัน เราคือทีมดวงจันทร์ หรือชมรมดวงจันทร์หรืออะไรก็ช่างที่เราจะเรียก เราจะตระหนกไม่ได้เพราะเราทิ้งห่างแค่นิดเดียวจำที่เราชนะ X ในตาแรกได้ไหม
ด้วยการใจเย็นและวาง
ไม่คิดว่าดวงจันทร์ของเนปจูนจะเป็นคนตอบ
เราทุกดาวต่างมีด้านที่ตัวเองถนัด
เมื่อกี้ดวงจันทร์เนปจูนเหรอวะ
เพราะเมทิส
ใช่ใช่
เธอมีทักษะที่ทำให้เราต้องตะลึง ฉันรู้ว่าทุกดาวมีความสามารถ เรามารวมพลังกันและทำให้มันจบกัน
คำถามต่อไปแอะเฮมดาวดวงนั้นมีสีแดง และมีธาตุเหล็กบนพื้นผิว
เออ
ดาวเคราะห์นั้นถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่จะเป็นบ้านใหม่
เอ้ยดาวอังคาร
ทั้งยังมีภูเขาไฟ
ดาวอังคาร
ในระบบ
ดาวอังคาร
เดี๋ยวนะ นั่น
โอ้ยไอ้บ้าเอ้า
ดาวเคราะห์
กูนึกว่าดาวเคราะห์เอ็กกด
และมีขนาดอยู่ที่
นี่มันโฟบอสหรือตีมอสวะ
กิโลเมตร
ถูกต้องดวงจันทร์ได้ไป
ได้ไป 15
15 คะแนน รวมแล้ว 25 แต้ม
นี่ฉันช่วยระบบสุริยะเหรอ ใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้น
แต่ทำได้ดี
ขอบใจ
คำถามต่อไป
โอ้
หนึ่งในดวงจันทร์กลุ่มกาลิเลโอของดาวพฤหัสที่มีพื้นผิวเป็นหลุมมากที่สุดในระบบสุริยะ
เอ้ยกาลิเลโอก็มีแค่สี่
นั่นคาลิสโต ซึ่งเธอมีรัศมีใหญ่กว่าฉันอยู่ที่ประมาณ
เออใช่คาลิสโต
50%น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,340 กิโลเมตร
ตอบผิด มีขนาด 2,410 กิโลเมตรตั้งหาก
เออ
10 คะแนน
นี่เปรียบเทียบตัวเองกับฉันอยู่เหรอยูโรปา
10 คะแนน
พอเถอะคาลิสโต
ถึงอย่างนั้นเธอก็ช่วยเราไว้ ถ้าเราตอบได้อีกเราก็ชนะเขาได้
เราทำมันได้ เร็วเข้าดวงจันทร์จังหวะนี้
อะไร
บางทีเราน่าจะจั่วอีกใบ
โธ่ดวงอาทิตย์เล่นไปตามกฎที่ตั้งสิไม่เรามาเร็ว
ดาวเคราะห์สมมุติที่คาดว่า
สมมุติ
ได้ชนเข้ากับโลกเมื่อ 4.5 พันล้านปีก่อน
เออ อะไรอ่ะ
ต่างก็เชื่อกันว่ามันทำให้โลกและดวงจันทร์มีหน้าตาอย่างที่เห็นกันจนถึงปัจจุบันนี้ ลูน่า นายรู้ไหม
ฉันยังไม่เกิดด้วยซ้ำ
ฉันว่าเราทั้งคู่ก็ยังนะ
ดวงจันทร์
ผมไม่รู้
อะไรสักอย่างนะ อะไรก็ได้
โอเค เรามาคิดกันหน่อยเถอะนะ มีใครจำเรื่องนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Planet X
แกนิมิด
คือว่า
ไม่รู้เหรอ
ตอบคือ ดาวเคราะห์
ฮะ ดาวเคราะห์ X เนี่ยนะ งั้นโลกคนเราจะตายไปแล้ว
ไม่ใช่ดาวเคราะห์ X เป็นดาวสมมุติเหรอ มันยังมีดาวเคราะห์ลึกลับในระบบสุริยะอีกหรือไงอ่ะ
คำตอบคือเทอา
โอ TR
ใกล้ๆดาวอังคาร
ก็
จะคิดว่าน่าจะประมาณ 3,050 นะ
ถูกต้อง
เผา
เทอา
เผาแล้วเผาการเลย
เทอา
TR มันปูเรื่องไปสู่
โอเค
TR
ฉัน
ผมว่าเราน่าจะได้เห็นฉากย้อนอดีต
ในครั้งนี้ ดาวเคราะห์ X เป็นฝ่ายชนะในเกมที่สอง
โอ้ยแม่ง
บ้าเอ้ย
ไม่เอานะ เรายังมีโอกาสอยู่ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเกมสุดท้ายแล้ว
เออ ดวงอาทิตย์ นายคิดเกมสุดท้ายไว้หรือยังล่ะ
ดอชบอล
ดาวคืนฮะ ว้าว
ไททันเรากลัว ฉันไม่อยากถูกดาวเคราะห์น้อยชน
แกนิมิดเราแข่งไม่ได้นะ ดวงจันทร์ของเราเขาตัวเล็กไป และยิ่งพุ่งมาจากดาวเคราะห์ X มันต้องเจ็บมากแน่ ไม่ก็พวกเขาอาจตายได้
เขาพูดถูก แกนิมีด
นายถอนตัวเลยก็ได้ ไม่เสียหายเลย ชมรมดวงจันทร์
เราขอท้า
โอ้ย โอ้ยจบ โอเค เอาล่ะในคลิปนี้ก็ต้องมีไว้แต่เพียงเท่านี้นะ อุ้ยตอนต่อไปน่าจะดอทเบิร์ดแนวเคยน้อยกันแบบมันๆนะ และบาย